สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official กับพี่น้อง บรรยากาศล้างเตยล่าครับพี่น้อง
อยู่เป็นกำลังแรงใจ จากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย สำหรับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
บ้าน
กิริยาใด วาจาใดไม่เหมาะสม กราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้เด้อ จากนี้ผู้อยู่ขอมีสุขครับ ผู้ไปวันนี้เจ้า เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ไปแล้วค่ะพี่น้องทีมงานเราลง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนทุกคนเด้อ จะได้ร่วมเรื่องในหน้าที่การงาน คิดเงินขอให้เป็นเงินนะครับคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา พี่น้องมาเอาบุญเอากุศลกลับมาในทุกคนแล้ว
ไปพ่อกานต์ชัยครับ
สู้อะไรได้หน้าเวทีเราเงี้ยเงี้ยอยู่
บ้านนางเอกเบียร์ไหม
เขียวใช่ไหม ร้านเขียวแบบอุ้ยเขียวเบิร์ดกี่ปากมึงไง
พ่อฉากนั้นมันเหี่ยวหรือเปล่ามันยิ้ม
เหี่ยวเหี่ยว ไปเบิ่งอีเกือกอีเกือกได้หลายได้ อีเกือกได้หลายเฮ้ยอีเกือก ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่
แม่มายัง
อีเกือกมาแล้วอีเกือกมาแล้วปาดเกือกไหม อีเกือกไหม โอ้โห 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 ก็ซื้อดู
คำแรกที่ป๋อมแป๋มพูดนะครับ ป๋อมแป๋มพูดว่า ป๋อมแป๋มนั่นแหละ
ไม่
ขอบคุณสำหรับที่จะไปเลี้ยงอ่า
ขอคูเปอร์นะคะ
แหนมเนืองบีที
อันนี้ตังคูเปอร์
แสดงว่าม้าเด็ดดีคน
สรุป
ขอบคุณมามี่
สรุปสรุปคำแรกพูดว่าอะไร
ขอบคุณมามี่และพ่อกานต์ชัย
มาขอบคุณกูอย่าง
โทษโทษนะมาสันโทษมาสันมึงแม่บอกมาดิแม่มาดิ
เอาก็โทษนะก็เขาลงในกลุ่มเนาะเขาแปมมาไหมวันนี้เขาก็เลยโทษนะ
กินหาดเลยกินหาด
ว่าว่าเราว่าลูก
เข้าน้อยๆ
แต่ว่าเสียงเราหนุ่มเด้อมานี่ เสียงแบบเสียงหนุ่ม
เออเสียงแปลว่าเอ้าผู้ใดร้องว่ามันนี้
เออเสียงแบบดัดจริตมากเลย
เอา
นี่เลย
เอียงก่อน
เสียงแบบเสียงแบบตอแหลมากเลย
แต่คอยก็ว่าเสียงคอย
ตอนที่จะพี่ไปยืนไหน
ไม่ได้ร้องเพลงนี้มือนี้
อ๋อประมาณ
ปอมแปมเป็นว่าพ่อมากางกะสีผมเหรอ
ท่าน้ำพองท่าน้ำพอง
เจ้าก็ไม่ได้ลองเพลงอะไรมือเจ้าก็จอยลงเหรอ
อ้าว
เที่ยวเบิร์ด
บออันเพียงขาล่างขึ้นมันน้องหนองไม่วะ
จะใจอยู่แต่พี่
มันร้องได้แค่นั้น มันมีแค่นั้นแหละสิ
ก็ร้องแค่นี้แหละดีแล้ว
คำแรกที่น้องพูดน้องพูดว่า ป๋อมแปมนั่นแหละ <laughs> เอาป๋อมแปมอธิปรสวัสดีค่ะบอกป๋อมแปมขืนก่อน
หมอให้ร้องแค่นี้หมอให้ร้องดัง
ร้องแค่นี้แหละดีแล้ว ถ้าร้องดังมันไม่เพราะ
อย่าเพิ่งร้องดังให้อาจารย์หลีไมค์ขึ้นก่อนช่วงนี้ <laughs> เราร้องเบาๆไปก่อน
บอถ้าถ้า ถ้าร้องดังมันบ่ม่วนแหม
มันบอ
เออ
พอเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาลองนี่เขาลิงลิงไม่ขึ้น
ร้องทำนี้แหละดีแล้ว
เอา
งงไหมเนี่ย ถ้าร้องดังมันไม่ม่วนร้องสำนี้แหละดีแล้ว
เอาตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาลองดังๆกันแต่ว่าอย่าง
อ่านมามี
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอหลอกมามวนเลยบอก
แม่ บ่ได้ว่ามึงร้องม่วนกูบ่ได้ว่ามวนจักเทื่อ
เอา
วันนี้พ่อแต่ป่วยมาร้องเพลงมวนเลย งงมาก
เสียงมันขึ้นพ่อประกาศก็สีผมแล้วเนาะ
ถ้าหยุดถ้าหยุดอีกสามเดือนเองสิม่วนกว่านี้
ดัด ยังดัดติดมากยังบอกกระดัดติดอยู่
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วๆถ่ายรูปเร็วๆ
เอาถ่ายรูปสวย
อ้าวหางใส่หางใส่
อาหารนงยุ่งใส่แนนเร็ว
หางใส่นู่น
ใส่หางนงยุ่ง
ๆอย่ามาแต่ผู้อื่นมาสิ้นเสียงแต่อย่าของมาสิ้นเสียงอย่าของ
เออเสียงเป็นหน่อยๆแหลมๆเนาะ
แต่ยังว่าเสียงมันตอแหลเสียงดัดจริตยังมาแล้ว
อ่ะ
มันได้แค่นี้
อ่า
สวัสดีค่ะให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ
เสียงเป็นหน่อยๆแหลมๆพี่น้อง หน่อยแหลมๆเอ่อ อิติอโนเนเอยิโนโมโตะ
เดี๋ยวเสียไปเฮ็ด
บ่แม่นมาดัดดีเด้มันมีซ้ำนี้
สวยมากเลย บันไดข้างหลังเขาทำใหม่เหรอ
เกียงเขาตลอดเวลานะ
ถ้าตอบคันไว้เว้าให้คนคันได้เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้
ช่องยี่สิบสี่ โอ้ยช่องคนได้สีเหลือง
ถ้ารักถ้ารักเพิ่นเพิ่นว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงถูกตัดออก
เออมีแต่ลิขสิทธิ์
เพลงอะไร
เพิ่นเพิ่นอยาก
น่ารัก
อยากอยากฟังนิดนึง
ฮะ
อยากฟังถ้ารักท่อนหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวฟังยังได้เสียงกันยังบ่มีอยู่ทุกมื้อนี่
นั่งมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ มันได้แค่นี้ มันได้แค่นี้อีหลีพี่น้องเสียงน่ะมันมันมีส่ำนี้
ต้องต้องให้พ่อกานต์ชัยมาฟัง
พี่น้องเสียงจะดีดี
เออ
เออ
ตั้งแต่เช้ามาแล้วมีเสียงส่ำนี้ล่ะเหลือส่ำนี้เหลือน้อยๆ
แปลกว่าเสียงแปลกเลยนี่
ต้องมอง
เพราะว่าเสียงอย่างเสียงดัดจริตบ่
มันมีแค่เนี้ยเสียง
เกือกเกือกเกือกไปเปลี่ยนชุดได้แล้วบริงามปนันพูดเขาไปเต้น
โอ้เอา
เออ
เดินทางไปอุดรเดินทางไกลบริงามที่จะมาเฉิดฉายอยู่
เสียงเล็กๆแหลม
ยังจะมาเจอใช้อยู่นี่มัน แรงมาก
จงดีใจกับลูก
เขาสิเก็บของแล้วบริงามปานนั้น
เลี้ยวไป เลี้ยวไป ถ่ายรูปไป ถ่ายรูปแล้วก็ถอดออก
พัดลมกับจักสื่อแน่
ถอดออกถอดลงโยงนั่นน่ะ
พัดลมจักสื่อ
เอา โอ้โหป๋า
ไปอย่าตีอย่าตี
ทำอะไรมา
อย่าอย่าอย่าถือไม้อย่าถือไม้อย่าอย่าอย่าบอกอย่างนี้
ทำอะไรมาช่วงนี้หุ่นเปลี่ยน ปัดเลย
ค่ะเปิดพี่น้อง
ปลาคนดังเลยนี่
เหลือหมดแล้วนะ
ปลาคนดังนี่มีคนคนหลายคนเด็ด
ก่อน เสียงที่นั้นก็ไปซื้อพัดลมเลยเรื่องมันนี่
โอ้ยอยู่วันยัง
อย่าไปหายืมของเขามันบุดีมันเป็นน้ำสันดานบุดี
น้ำเจ้านั่นเอง
ผมกูจะใส่หยังมือเหนียว
เจ้ามาใส่พัดลม
บอกต้องใส่สองตัว
เออ
ผู้เดียวไม่ใช่ไรคน
เอ้ากูมีเงินสื่อเนาะ
เออ
กูยืมของใครได้หล่ะกูเสียสองตัวก็ได้
บางคนนี่ได้ได้ได้น้ำใจมาตั้งหลายบาทก็ซื้อ
เออเทียงกันเลยเนาะ
เมื่อวานเมื่อวานแต่วันนี้ต้องซื้อ
แต่เตะหน้าหลังไมค์เขาว่าไงเปล่าเพราะได้ได้ได้ทิปมาหลายๆบาทหนีไปนอนรีสอร์ทเออ
เขาไป
พอได้คุยกันแล้วเอา
ซ้อมเสียงมา
นี่ยิงใช่ไหมเพื่อนอ่าได้ได้ได้บอกแล้วเขาไปแอบเผากันอยู่
ไปถอไปไปเดี๋ยวกูพอเวลากู
เจ้าเจ้าค่ะเอิญ
เวลาพ่อเราไป
ไม่ได้
ไปเวลาพ่อเรา
แล้วแปดนาทีแล้วครบแล้ว
คนอื่นยังไม่ครบไล่หนีเลยไหม
นี่ไปถ่ายเบาเองนั่น
ไม่ถ่ายหรอกเบาเองอ่ะมันเขาบอสบอสเรียกหาอยู่
ยังเอาโทรศัพท์มาไหมเอามาไป
เอาไม่ได้เลยแล้ว
ฉันเลยครบอยู่นี่
พี่น้องอีหลีมันเปลี่ยนไปเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนไปโย
เอาพี่น้องมานี่ป้อมแปมกับสีเดเสียงนี่แล้วเพราะว่า
ว่าลูกแหบก็จะเป็นเอกลักษณ์คนอยู่ลูกแหบไปไป
เพราะว่าหมอหมอให้ใส่เสียงนี่
คือว่าขอให้ใช้เสียงอย่างระมัดระวัง
ไม่หมอให้หมอบอกว่า
อย่าใช้
ปอมแปมเป็นคนเสียงสูง แต่แต่ที่ผ่านมาคือร้องพูดเสียงต่ำร้องเสียงต่ำมันก็เลยไปกดกล่องเสียง ต้องเป็นต้องพูดให้มันเสียงสูงขึ้นร้องเพลงเสียงสูง
เอาคอมพิวเตอร์วัดเลยนะ
โอเคไหม
เขา
หมอแปมพูดเสียงสูงตามหมอบอกเลยนะ
เขา
สาธุขอให้เป็นเหมือนเขาเถอะ
เอาก็หมอบอกว่าให้ปอมแปมพูดเสียงสูงไง
เนี่ยจ้ะ
เห็นไหมคนเสียงใหญ่ๆก็เป็นเสียงสูงไปเลยตอนนี้นะนะ
ของไม่ขอมันคือกดไปไหนปะ
ครับผมคลิปนี้ฝากด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
โอเคไป
สวัสดีกสรีหวาน
กับคำไว้แรกของพี่น้องแปมปอมแปมนั่นเองพี่น้อง
ไปอีกวันนี้
ให้พี่น้องขอบคุณกำลังใจจากน้องนี้น้อง
ยิ้มนะ
เปิด
โอ้ให้ดูเนี่ย
อะไรยิ้ม
ไปพอกันอยู่ที่
พี่น้องคลิปนี้
ที่จริงเลย
ยิ้มยิ้มยิงแขวลูก
เห็นเร็วแต่เขาเขานี่
นี่เป็นมือใส่เสียง
ไปอีกอีกรูปนึงไหม
อุดรธานีค่ะที่ตลาดเมืองทองนะครับพี่น้องครับที่บิ๊กซี่โตฟาร์มมหาวิทยาลัยสัตพลอุดรธานีพี่น้องครับ
แล้วคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
พลอยหยือพลอยไม่หยือ
เอาไป
งานยื้อปะ
บ่เยอะมึงบ่ชินกับเสียงยก
เอาพี่น้องตอนนี้กัน ต้องปรับเสียงใหม่ค่ะพี่น้อง ใช้เสียงนี้ แล้วก็รอให้หายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง เสียงก็สิได้กลับมาหนักแน่นคือเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง
อ้าวบ่ทันแล้วอยู่
เอ้า สิ